สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐี มนุษย์มงคล รวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้าน อ้าว มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายยามเย็นนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันนี้เจอ เจอเวลาที่เป็นสัญญาณจักรวาลตลอดเลยนะคะ ตอนที่แต่งเพลงเสร็จหนึ่งเพลงวันนี้ เวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที เมื่อกี้เงยหน้าขึ้นไปถ่ายทอดสด สิบห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ แล้ววันนี้วันวันโชคดีของคุณกันด้วยใช่ไหม โชคดีกันไหมคะ <laughs> อ่า วันนี้วันครูนะคะ สิบหก มิถุนาสองห้าหกห้า ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง
สิบหก มิถุนา
โอเคนะคะ ชัดเจน เนี่ย เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่ <laughs> เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่เลยนะ เพิ่งจะแต่งเพลงวันนี้เสร็จนะคะ ร้องให้ฟังเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นทุกคอมเมนต์นะคะ เก็บความลับไม่อยู่จริงๆ ดิฉันรู้โลกรู้นะคะ เออ เก็บไม่อยู่ต้องร้องให้ฟังนะ เดี๋ยวบางคนแบบ ถ้าเธอรักฉัน เอ๊ะ มันแนวไหนวะแม่นะคะ อ่านเนื้อแล้ว นี่มันมันเนื้อเพลงจริงๆเหรอแม่ <laughs> หรือว่า หรือว่าเขียนบ่นอะไรนะคะ มันเป็นเนื้อเพลง ตอนนี้กำลังติดต่อนักดนตรีอยู่ นักดนตรีเก่าของดิฉันยังไม่ตอบไลน์นะคะ แล้วก็เป็นวัยรุ่นใจร้อนซะด้วย เดี๋ยวไม่ตอบไลน์ เดี๋ยวต้องหาคนทำดนตรีใหม่นะคะ ก็ ก็คิดได้วันนี้ต้องทำวันนี้ <laughs> ไปถามน้องมิมดู คิดไพ่เสร็จเป็นหนึ่งสำรับนะคะ เสร็จทำคิดเสร็จวันนี้ปุ๊บ ส่งให้น้องมิมทำปุ๊บ น้องมิมพี่ขอพรุ่งนี้ได้ไหม <laughs> ตอนน้องมิมหัวฟูอยู่นะคะอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีโดยรวมนะคะ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่แฟนเพจนะคะ ที่เดียวไม่ได้ไลฟ์ในเอ่อไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube เพราะว่าใช้โทรศัพท์ไลฟ์นะคะ ในใครเห็นนะคะ โพสต์แล้วบ้างที่เป็นบทเพลงใหม่ที่ปรินแต่งสดๆร้อนๆเลยนะคะใครเห็นแล้วอยากฟังไหมถ้าเธอรักฉันนะคะบทเพลงนี้นะคอนเซปต์จริงๆแล้วประโยคนี้ประโยคแรกถ้าเธอรักฉันเนี่ยอยู่กับปรินมาประมาณน่าจะเป็นปีๆละนะคะเป็นหลักปีอะนะไม่ไม่แน่ใจว่าสองปีถึงไหมอาจจะปีกว่านะคะเมโลดี้มันมาตั้งแต่ท่อนแรกนานแล้วนะคะเป็นปีแล้วแต่ว่าวันนี้มันมีความระลึกถึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยแต่งให้จบแล้วมันก็จบไปในวันเดียวเลยนะคะซึ่งเนื้อก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยกำลังพูดถึงมันเป็นบทเพลงที่พูดแทนพูดแทนโลกอีกฝั่งหนึ่งนะคะพูดแทนคนทางโน้นเอ่อคนทางโน้นหรือว่าสิ่งโน้นที่สิ่งที่แบบจากเราไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักหรือว่าจะเป็นสิ่งของถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ของการจากลานะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนนะสัตว์เลี้ยงที่คุณรักหรือว่าสิ่งที่คุณเสียไปนะคะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณลองแทนว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เขาสื่อสารกลับมาถึงคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าทำไมเพลงนี้ปรินมีประโยคแรกมาตั้งนานแล้วนะคะเป็นปีๆแต่เพิ่งจะมาเขียนมันต่อแล้วก็สำเร็จไปวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้สองวันนี้ปรินกำลังดูซีรีส์ที่ Netflix เรื่องหนึ่งนะคะเรื่อง Taylor นะคะ Taylor Taylor Swift ใช่ไหมคะถ้าจำนามสกุลเขาไม่ผิดนะคนที่เขาเป็นร่างทรงฮอลลีวูดอะค่ะคนที่เขาสื่อสารกับโลกแห่งวิญญาณโลกแห่งความตายของคนที่จากไปแล้วเพื่อเยียวยาคนที่ยังอยู่อะค่ะเออแล้วมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นสิ่งนี้ละมั้งจึงทำให้เราเขียนเพลงนี้เสร็จเพราะว่าเพลงนี้ตอนแรกเลยเนี่ยปรินตั้งใจว่าจะไว้เปิดงานศพนะนั่นงานศพตัวเองนะคะแต่ไม่รู้มีใครจะอยู่เปิดให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะตายอยู่ในป่าไม่มีคนรู้ก็ได้นะคะเอาเป็นว่าถ้าถ้าเกิดมีใครจะจะทำอะไรให้เนี่ยคือร่างก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ไปแล้วนะคะไม่ต้องทำพิธีไม่ต้องสวดอะไรก็ให้มันตายตายไปแต่ถ้าเกิดใครคิดถึงฉันน่ะสมมติว่าแฟนรายการอยู่อยู่หลังปรินใช่ไหมสมมติปรินไปก่อนกลับไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วคุณยังอยู่เนี่ยก็อยากจะฝากเพลงเนี้ยเอาไว้เป็นเป็นความหมายที่อยากจะบอกพวกคุณอะไรประมาณนั้นนะคะบอกแล้วว่าถ้าถ้าเปิดหลังที่ปรินตายแล้วให้เปิดไม่มีอะไรให้ยึดมั่นนะคะลูกค้าตาฮัก <laughs> เพลงแรปมนุษย์มงคลเพลงขอบคุณแม่โลกนะคะแล้วก็มีเพลงนี้ด้วยถ้าเธอรักฉันนะคะถ้าเธอรักฉันอ่ะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง ครบร้อยวันพี่ชายมาเป๊ะทันเพลงเลยคุณปรินอ่ะ ดูดูเนื้อที่ปรินโพสต์ให้ก็อาจจะไม่เต็มไม่ไม่เต็มทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังก็ประมาณนี้นะ ถ้าเธอรักฉัน จงอย่าเสียดายคืนวันอย่าเสียดายสิ่งนั้น ขอให้มันผ่านไป ถ้าเธอ รักฉัน จงเบิกบานทุกวันจงเรียนรู้สิ่งนั้นแล้วเดินทางต่อไป เราพบกันด้วยพันธสัญญา เราจากลาเมื่อวาระเป็นไป ในโลกไร้การหมุนวนเราต่างสุขล้นดวงใจ สถิตอยู่ใน นิรันดร์ ถ้าเธอ รักฉัน จงเก็บความคิดถึงกันเป็นพลังผลักดันฉันอยู่ในลมหายใจ <laughs> อันนี้จบหนึ่งท่อนนะคะ แล้วก็ซ้ำค่ะ เราพบกันด้วยพันธสัญญา เราจากลาเมื่อวาระเป็นไป ในโลกไร้การหมุนวนเราต่างสุขล้นดวงใจ สถิตอยู่ใน นิรันดร์ ถ้าเธอ รักฉัน จงเก็บความคิดถึงกันเป็นพลังผลักดัน ฉันอยู่ในลมหายใจ หากเธอรักฉัน ขอให้เธอรักตัวเอง <laughs> อ่ะมาร้องพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองนึกนะถึงคนที่จากเราไปนะคะสิ่งที่จากเราไปแล้วค่ะ ในโลกฝั่งโน้นนะคะจักรวาลอันเวิ้งว้างไกลโพ้น ในมิตินั้นนะคะ เขาย่อมไปอยู่ในที่ที่เขาเลือก แล้วสิ่งเดียวที่เขาน่าจะบอกเรา ก็คือสิ่งนี้ค่ะถ้าคุณรักเขาจริงนะคะ ถ้า เธอ รักฉัน จงอย่าเสียดายคืนวันอย่าเสียดายสิ่งนั้น ขอให้มันผ่านไป ถ้าเธอรักฉัน จงเบิกบานทุกวัน จงเรียนรู้สิ่งนั้น แล้วเดินทางต่อไป เราพบกันด้วยพันธสัญญา เราจากลาเมื่อวาระเป็นไป ในโลกไร้การหมุนวน เราต่างสุขล้นดวงใจ สถิตอยู่ใน นิรันดร์ ถ้าเธอรักฉัน จงเก็บความคิดถึงกัน เป็นพลังผลักดัน ฉันอยู่ในลมหายใจ เราพบกันด้วยพันธสัญญา เราจากลาเมื่อวาระเป็นไป ในโลกไร้การหมุนวน เราต่างสุขล้นดวงใจ สถิตอยู่ใน นิรันดร์ ถ้าเธอรักฉัน จงเก็บความคิดถึงกัน เป็นพลังผลักดัน ฉันอยู่ในลมหายใจ หากเธอรักฉัน ขอให้เธอรักตัวเอง จบค่ะ <laughs> นี่คือบทเพลงล่าสุดของเผ่าเรานะคะ ไปฝึกร้องกันก่อนดนตรีจะมานะคะ ชื่อเพลงว่าถ้าเธอรักฉันนะคะ ถ้าเธอรักฉันจงอย่าเสียดายคืนวัน อย่าเสียดายสิ่งนั้นขอให้มันผ่านไป เชื่อว่าคนที่คิดถึงคนที่จากไปนะคะ คงจะนึกเสียดายว่าทำไมเราไม่ทำอันนั้น ทำไมเราไม่ทำอันนี้ ทำไมเราไม่พูดกับเขามากกว่านี้ ทำไมเราถึงไม่ปรับความเข้าใจ ไม่อธิบายอะไรกันให้มากกว่านี้นะคะ ฝั่งโน้นเขาฝากมาบอก ปรินเป็น เป็นไปรษณีย์ให้นะคะ เขาฝากมาบอกว่า ถ้าเธอรักฉัน จงอย่าเสียดายคืนวัน อย่าเสียดายสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณได้ทำหรือไม่ได้ทำกับเขาก็ตาม ขอให้มันผ่านไปค่ะ ถ้าเธอรักฉัน จงเบิกบานทุกวัน จงเรียนรู้จากสิ่งนั้น เรียนรู้จากสิ่งนั้นแหละ ที่คุณรู้สึกเสียใจเสียดายนั่นแหละ แล้วเดินทางต่อไปค่ะ เพราะว่าคุณยังต้องเดินทางในเกมมนุษย์นะคะ เพื่อเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ พบอิสรภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เราพบกันด้วยพันธสัญญา แล้วเราก็จากลาเมื่อวาระเป็นไป ในโลกไร้การหมุนวน อันนี้เป็นหมายถึงว่าในสนามพลังงานจิตวิญญาณพลังงานอันเป็นนิรันดร์ ที่ไม่หมุนวนแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่สถิตหนึ่งเนื้อหนึ่งเดียวนั้นนะคะ ในโลกที่ไร้การหมุนวน เราต่างสุขล้นดวงใจนะคะ แปลว่าไม่มีใครเสียใจ มันไม่มีความเสียหาย ระดับจิตวิญญาณมันอิ่มล้น มัน มันเป็นหนึ่งนะคะ ไม่มีการมา ไม่มีการไป ไม่มีการได้ ไม่มีการเสีย ในโลกไร้การหมุนวนเราต่างสุขล้นดวงใจ สถิตอยู่ในนิรันดร์ แปลว่ามันไม่ได้เกิดการพบเจอหรือจากลากันจริงค่ะ เรายังสถิตอยู่ด้วยกันในมิติของนิรันดร์เสมอนะคะ ถ้าเธอรักฉัน จงเก็บความคิดถึงกัน คิดว่าสิ่งที่ทรมานใจของคนที่จากไปมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องความคิดถึงค่ะ คิดถึงนะคะ มัน มัน miss you มันคิดถึง มันเห็นอันนั้นก็มันเป็นความทรงจำ เห็นอันนี้มันก็คิดถึงนะคะ ความคิดถึงเนี่ยมันมากเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเธอรักฉัน จงเก็บความคิดถึงกัน เปลี่ยนมันเป็นพลังผลักดัน เป็นพลังผลักดัน ฉันอยู่กับเธอในลมหายใจนะคะ ถ้าเธอรักฉัน จงเก็บความคิดถึงกัน เป็นพลังผลักดัน ฉันอยู่ในลมหายใจ ฉันไม่ได้จากเธอไปไหน ลมหายใจสถิตกับนิรันดร์นะคะ และสุดท้าย หากเธอรักฉัน ขอให้เธอรักตัวเอง <laughs> ถ้าอยากบอกรักฉัน อยากทำอะไรให้ฉัน อยากขอโทษ อยากทำอะไรดีๆให้ฉัน ขอให้ทำผ่านตัวเธอ เธอทำสิ่งที่อยากจะทำให้ฉันเนี่ยกับตัวเอง ถ้าคิดว่าที่ผ่านมาดูแลฉันไม่ดี ก็ขอให้วันนี้เธอเอาสิ่งที่คิดว่าอยากจะทำให้ฉันแล้วไม่มีโอกาสได้ทำอ่ะ ไปทำกับตัวเธอเองนะคะ นี่คือบทเพลงล่าสุดของชนเผ่าเราค่ะ ถ้าเธอรักฉัน <laughs> หัวใจรัวๆมา หัวใจรัวๆมา และจากนี้ไป ยี่สิบ นาที จากนี้ไปเปลี่ยนโหมดนะคะ มาออกกำลังกายกัน ช่วงนี้ปรินไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูแช่มชื่นดีใช่ไหมคะ ก็จะขอเรียกพลังแบบว่า เอ็กซ์ไซส์ นิดนึงเนาะ มา เอ็กซ์ไซส์ ด้วยกันนะคะ สักนิดนึงค่ะ อ่ะ เตรียมตัวค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่เอนะคะ พี่เอจากร้านป้าใจยะลานะคะ ผลไม้สดตามฤดูกาลขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่คุณปรินสื่อค่ะ คิดถึงคุณแม่ที่เพิ่งจากไป ขึ้นประโยคมาน้ำตาแตกเลย <laughs> คุณรักคุณแม่แค่ไหนก็ขอให้รักตัวเองแค่นั้นค่ะ ทุกสิ่งที่คุณส่งให้กับตัวเอง คือตัวแทน คุณคือตัวแทนของคนที่จากไปแล้วทั้งหมดที่คุณรัก และคนที่ยังอยู่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ กลับหลังหันมาที่ตัวเองค่ะ นะ โอเค เดี๋ยวออกกำลังกายกันนะคะ
อืม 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 ตาย <laughs> ไอ้ร้องเพลงไม่เหนื่อยแต่ขอไอ้นี่เหนื่อย
โอ้ย
เออตามตัวนะโคราชบ้านเราก็
อย่าว่าแต่แก่เลยนะหมู
หายใจหน่อย
ฉันก็จะหายใจไม่ทันแล้ว เอา
ไม่ดื่มนะครับไม่ดื่มเพราะว่าเขาเรียก
ตะกี้ใครเต้นตามเด้งเหรอ ตะกี้ใครเต้นตามฉันเด้ง แกยังมีชีวิตกันอยู่ไหม
ดูทุกคนจะหลับนะครับ
<laughs> แกยังมีชีวิตกันอยู่ไหมฮึ เอา ขอบคุณนะคะ
ว่าเขา
โอ้ย เอานะหมูแกลงกันเถอะ ฉันจะได้พูด
ก็
ขอบคุณด้วยนะแป๊บหนึ่งนะ
ดีใจนะ ก็ไม่ใช่เรื่องของ
เออ จะมาหาพูดแข่งกันทำไมเดี๋ยวนี้ <laughs> แกก็จีพูด ฉันก็จีพูดกันมันไม่รู้เรื่องกันพอดี คนฟังก็จีเงงจีงงกันหมดแล้วนะ เออ มา ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็พูดไม่ค่อยจะออกแล้วค่ะ งดสัมภาษณ์ชั่วคราว ได้ไปเก้าสิบแคลค่ะทุกคน <laughs> เออ ได้เก้าสิบแคลนะนี่เกือบร้อยแคลแล้ว เต้นตามเด้อ ใครมาดูย้อนหลังก็เต้นตามนะคะ ที่ได้ออกกำลังกายดูฉันนี่ เห็นฉันไหมนี่ ฉันอายุสี่สิบเอ็ดแล้วเด้อ <laughs> น้ำหนักเท่ากับตอนอายุสิบแปด อายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ น้ำหนักสี่สิบสอง ตอนนี้อายุสี่สิบเอ็ดนะคะ จะเต็มสี่สิบเอ็ดปีนี้ น้ำหนักเท่าเดิม <laughs> อ่ะ ออกกำลังกายกันเด้อทุกคนเด้อนะคะ โดดเก่ง เอา โดดเก่ง ตอนเรียนก็โดดเก่งนะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ทุกคนที่มาดูในวันนี้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเด้อ แล้วก็ดูตั้งแต่ต้นคลิปด้วยนะคะ ตอนต้นกับตอนจบนี้แบบว่า เอ่อคนละ feel <laughs> คนละ feel ตอนต้นมานี่ยังเรียบร้อยเลยยังเรียบร้อยตอนนี้นี่ยังจะอะจะกะอะไรจะกะไอดอก <laughs> จะกะไอดอกนะคะเออ เราเวิร์กเราเวิร์นแท้ๆชีวิตไม่ต้องไปคิดมากคิดไม้ทุกคน เรียนทฤษฎีกลับหลังหันน่ะอย่าเครียด ดูฉันเป็นตัวอย่าง <laughs> ก่อนแกจิมาเข่าชมล้มฉันนะแกดูฉันก่อนเด้อ แกแกดูก่อนว่าแกอยากจะเป็นอย่างฉันไหมแกดูอาการนี่อาการคนเป็นเจ็ดปีแล้ว ติดเชื้อมนุษย์มงคลมาเจ็ดปีเป็นอย่างนี้นี่ตัวแม่มัน ตัวแม่มันเป็นอย่างนี้ แกจิเข้ามาหามาอยู่กับฉันนี่แกต้องดูกันนะ <laughs> แกดูกันเองเด้อฉันไม่เตือนนะ พอเข้ามาแล้วนี่ไม่มีใครเตือนใครเด้อ ใส่ยุใส่กันเลยแหละนะคะ ยุใส่กันเลยแม่เอาเลยแม่เอาเลยแม่เต้นรถนะคะเป็นอย่างนั้นอยู่ไปอยู่มาแกจิรู้เอง <laughs> เอาไป เต้นเสร็จแล้วก็ไปฟังรายการกันต่อก็ไปรุ่นหงรุ่นหวยแต่กันแล้วก็แต่แกละกัน ไปที่ชอบที่ชอบก็ไปตอนยังไม่ตาย เดี๋ยวตายแล้วก็จีมาหาบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบก็ไปไม่ถูกเอา และส่วนใครมันมีปัญหาอะไรมากมายก็ไปฟังรายการเอา <coughs> โอ้ยน้ำลายเหนียว <laughs> และถ้าใครที่ <coughs> ไม่รู้แหละฉันก็แต่งเพลงที่ร้องไปต่อต้นรายการนั่นน่ะไม่รู้ใครมาสื่อสารกับฉันเหมือนกัน คงจะเป็นใครสักคนแหละที่จากพวกแกไปแล้วก็ไปอยู่ฟากโนนน่ะ ไปฟังเด้อ ถ้าเธอรักฉันเดี๋ยวทำดนตรีเสร็จแล้วจิมาเปิดให้ฟังแบบ original อีกครั้งหนึ่งนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยเหนื่อยเอาไปด้วย